หลังจากที่รับเด็กมาเลี้ยง ฉันก็ตั้งท้องกระทันหัน
พวกคุณไม่ใช่เหรอที่ใจร้อนรีบไปรับเอาลูกใครก็ไม่รู้มาเลี้ยงแต่ตอนเนี้ยเบลเขาท้องแล้วเด็กคนนี้ก็ไม่จำเป็นอีกส่งคืนเข้าไป
อะไรนะอุ้ยฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมส่งเด็กคนนี้คืนหรอก
นี่คุณน้องไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่าเด็กในท้องเบลเนี่ยหลานแท้ๆของคุณนะคะ
หลานเหรอคะคุณพี่หลานเหรอคะคุณพี่แน่ใจได้ยังไงคะว่าหลาน <laughs> อาจจะไม่ใช่หลานฉันก็ได้
นี่ปากคนหรือปากหมาเนี่ย
นี่
นี่ แม่ ใจเย็นก่อนนะครับ แม่แพรครับที่แม่ผมพูดไปเนี่ยหมายความว่าถ้าเบลเนี่ยมีลูกผู้หญิง จะได้มีพี่ชายไว้คอยปกป้องไงล่ะครับอนาคตเนี่ยผมว่า มันคงจะดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ลูกใช่คิดเหมือนแม่เลยนี่คิดได้ยังไงคะพอมีหลานปั๊บจะเฉดหัวเด็กคนนี้กลับแหม ผมก็งอกแล้วนะคะคุณพี่อายุก็มากกว่าฉันแล้วทำไมคิดไม่ได้คะว่าคนอื่นน่ะเขาจะนินทาเอาหรือเปล่า
คุณนายคะฉันได้ยินมานะคะว่าบางคนรวยแต่ไม่มีวาสนามีลูกแต่คุณเบลท้องแล้วแถมยังรับเด็กมาเลี้ยงอีกค่ะแบบนี้เรียกวาสนาดีมากๆเลยนะคะ
เสือกนี่มันเรื่องในครอบครัวฉันแกเป็นแค่แม่บ้านอย่ามาเสลอ เบล แม่ว่าครอบครัวฟีฟ่าต้องมีอะไรปิดบังเราอยู่แน่ๆเลย
หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะแม่ แต่หนูก็ไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมผลตรวจของเด็กพี่ฟีฟ่าแล้วก็ซีเนี่ยถึงไม่ตรงกันเลยอะ
ไหนเอาผลตรวจมาให้แม่ดูหน่อย
ค่ะ นี่ พี่ฟีฟ่าเขาก็บอกกับหนูเองเลยนะคะว่าเขายังไม่อยากรีบรู้ผลตรวจอะ แต่นี่ก็3 เดือนแล้วนะคะทำไมผลตรวจถึงไม่ออกสักทีอะ แม่คะ เอาอย่างนี้ค่ะ
ที่รักกลับมาเมื่อไหร่ครับ
คือว่า ตอนนี้แม่ยังโกรธหนูอยู่เลยอะค่ะ ก็น่าจะอยู่อีกสัก2-3 วันค่ะถึงจะกลับ
อืมงั้นก็ได้ครับอยู่กับแม่ไปก่อนนะ เออแล้วถ้ากลับมาเมื่อไหร่เนี่ยบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่ไปรับ
ค่ะ
พี่จะไปสนใจอะไรมันนักหนาให้มันอยู่บ้านแม่มันถาวรก็ยิ่งดีเลยไม่กลับมาเนี่ยโคตรดี เฮ้ย พี่คิดว่าถ้าหนูใส่ชุดนี้เนี่ยจะสวยกว่าเบลปะ
สวยสิครับซีสวยกว่าอยู่แล้ว
อะไร เฮ้ย นี่เบล DNA ไปตรวจแล้วเนี่ย
DNA อะไรอ่ะ
พี่ดูนี่สิ ของพวกเรากับลูกอะ
ทำไม DNA พี่ไม่ตรงกับลูกอ่ะ หรือว่า พี่ไม่ใช่พ่อของเด็ก
พี่ดูนี่สิ ของหนูกับของลูกก็ไม่เหมือนกัน
ยังดีนะเนี่ย ที่เธอเจอเอกสารเนี่ย ต่อไปเนี่ยอย่าให้เบลจับได้แล้วกัน
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หนูรู้อยู่แล้วว่าเบลจะเอา DNA ของพวกเราไปตรวจ หนูก็เลยแอบเอาแปรงสีฟันของหนูเนี่ยสลับเรียบร้อยละ ทีนี้เบลก็จะไม่มีทางรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเราสองคน
หนูเนี่ย ฉลาดจริงเลยนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นเมียของพี่
แต่ ตอนนี้เบลท้อง พี่คงไม่
สี หนูไม่ต้องน้อยใจไปหรอกนะจ๊ะ ถ้าบ้านพ่อแม่เบลไม่รวยเนี่ยพี่คงหย่ากับมันไปนานละ อีกอย่างเนี่ย ในท้องเบลก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่พี่มั่นใจนะว่าเบลเนี่ย มีลูกผู้ชายพี่ไม่ได้หรอก ส่วนหนูเนี่ย มีลูกผู้ชายพี่แน่ๆ
อีกเร็ว หนูรีบไปหย่ากับไอ้ฟีฟ่ามันเลยนะ
แม่คะ ใจเย็นก่อนค่ะ หนูว่าถ้าหย่ากันตอนนี้ มันง่ายเกินไปค่ะ
เบล คุณกลับมาแล้วเหรอครับทำไมกลับไม่บอกผมอะผมจะได้ไปรับแล้วนี่ แม่คุณหายโกรธแล้วเหรอครับ
ค่ะ ท่านก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ อีกเรื่องค่ะ ท่านเขายังฝากบอกอีกว่าถ้าเบลคลอดลูกแล้วเนี่ยอยากให้เราซื้อบ้านหลังใหญ่กว่านี้อีกหน่อยอะค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะเล็กเกินไป
เหรอครับ ผมก็อยากได้บ้านหลังใหญ่อยู่พอดีเลยอะแต่ว่า ผมยังไม่มีเงินขนาดนั้นอะ
อ๋อเรื่องนั้นพี่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าท่านบอกให้เราเนี่ยออกแค่เงินดาวน์ส่วนที่เหลือเนี่ยท่านจะจัดการเองทั้งหมด ส่วนเรื่องขนาดของบ้านเนี่ยพี่จะเอาใหญ่แค่ไหน ก็ตามใจพี่ได้เลยนะคะ
โอ้ยลูกจะคิดมากทำไมเงินดาวบ้านเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวพอเลิกกันนะต่อให้แบ่งกันคนละครึ่งยังไงก็ได้เงินเป็นล้าน เอาอย่างนี้แม่เนี่ยพอจะมีเงินอยู่เอาเงินแม่เนี่ยไปดาวบ้านก่อนหนูจะเอาหลังใหญ่แค่ไหนก็ได้
ที่แม่พูดก็มีเหตุผลนะคะ หนูพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง เรามารวมกันค่ะ
โอ้ยไอเดียดีมากเลยลูก นี่ ฟีฟ่าไปถามเบลหน่อยสิลูกเรื่องบ้านน่ะ
ที่รักครับพอดีผมไปดูบ้านซอย52มาครับมีตั้ง3ห้องนอนนะ ผมว่าก็ดีนะครับ เราจองกันเลยไหม
ได้สิคะ เบลก็ชอบที่นั่นเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เบลกลับบ้านไปเอาเงินที่แม่ให้นะ
นี่หนูเบล กินผลไม้ก่อนนะลูก <laughs> ดีกว่าท้องเลยนะลูกนะดีกว่าลูกในท้องด้วยจ้ะ
ค่ะ
นี่เบล แกมีสิทธิ์อะไรมาฟ้องฉันเนี่ย หมายศาลส่งไปที่บ้านฉันเต็มไปหมดแล้ว
นี่ที่รัก อะไรเนี่ย
เธอเพิ่งได้รับเหรอ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดของสามีฉันที่ใช้ไปในระหว่างที่เป็นชู้กับเธอ ทรัพย์สมบัติพวกนั้นนะมันคือของร่วมกันระหว่างฉันกับพี่ฟีฟ่า ฉันก็แค่เอาคืนมาด้วยกฎหมายอะเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ชู้เหรอ นี่ ที่รักเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะแกพูดอะไรเนี่ยอย่ามาพูดมั่วๆนะ
หนูพูดอะไรเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจดีกันอยู่แล้วนะคะ อ๋ออีกเรื่องเอกสารหย่าเนี่ยเบลให้ทนายส่งไปให้พี่ที่บ้านแล้วนะ พี่ก็รีบเซ็นแล้วก็รีบย้ายออกไปดีกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เบลจะฟ้องพี่อีกคนด้วย
ที่รักคือ พี่ผิดไปแล้วอ่ะพี่แค่เผลอใจไปแป๊บเดียวเองจะเลิกกับพี่เลยเหรอแล้วลูกในท้องอ่ะ
ลูกเหรอ พี่คิดจริงๆเหรอ ว่าเบลจะกล้ามีลูกกับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบพี่ <laughs> เป็นไงคะ เนียนไหม <laughs> เกือบลืม สุดท้ายเนี่ยเบลต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดาวบ้านหลังใหม่ให้เบลอะ ลาก่อนค่ะ ครอบครัวปรสิต
โอ๊ย ตายแล้ว
เบล เบล โอ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
นี่เบล ที่ทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพราะเงินใช่ปะนี่ รู้อะไรไหม เธอมีปัญญาหาครอบครัวดีๆแบบนี้ได้เหรอ ลองคิดดูดีๆนะ จะทำลายครอบครัวแบบเนี้ยมันคุ้มแล้วใช่ปะ
จนถึงตอนเนี้ยพี่ก็ยังคิดไม่ได้อีกใช่ไหม ว่าคนที่ทำลายครอบครัวคือพี่ไม่ใช่เบล
พี่ฟีฟ่า
ดูตอนนี้สิเบล พี่มีทั้งเมีย แล้วก็ลูก ส่วนเบลอะ มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างฮะใครมันอยากไปแต่งงานกับคนที่มีลูกให้ไม่ได้วะ
เห็นแก่ที่เราเคยคบกันเนี่ย เบลจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้พี่รู้นะคะ ผลตรวจ DNA นั่นมันเป็นของจริง เด็กคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ลูกของพี่เลยด้วยซ้ำ
ยังดีนะเนี่ย ที่เธอเจอเอกสารเนี่ย ต่อไปเนี่ยอย่าให้เบลจับได้แล้วกัน
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หนูรู้อยู่แล้วว่าเบลจะเอา DNA ของพวกเราไปตรวจ หนูก็เลยแอบเอาแปรงสีฟันของหนูเนี่ยสลับเรียบร้อยละ ทีนี้เบลก็จะไม่มีทางรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเราสองคน อย่ามาพูดมั่วนะ พี่ เบลมันก็จะทำให้เราทะเลาะกันนะ พี่อย่าไปเชื่อมันนะพี่
ซีเนี่ย เขาแค่สลับแปรงสีฟันของตัวเองแต่เขาลืมสลับแปรงสีฟันของพี่ อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง เลือดกรุ๊ป A กับเลือดกรุ๊ป O เนี่ย มันไม่สามารถมีลูกออกมาเป็นเลือดกรุ๊ป B ได้หรอกนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ย เบลก็ขออวยพรให้พี่รักกับผู้หญิงที่สวมเขาให้พี่เป็นควายแบบนี้เป็นนานๆก็แล้วกัน โชคดีค่ะ
วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะไม่มีค่ากับฉันจะเป็นแค่ลมที่พัด
พี่เบบ้าพี่ต้องเชื่อหนูนะ เด็กคนนี้ยังไงก็เป็นลูกของเรานะพี่นะ
อิสระเร็วหลักฐานชัดขนาดเนี้ยมึงยังโกหกกูอีกเหรอเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านกูซะ ออกไป
ไม่พี่เชื่อหนูนะพี่เชื่อหนูนะพี่พี่ ฟ้า พี่ฟ้าเชื่อหนูสินี่มันลูกของพี่นะ อีบ้า